สวัสดีครับผมก็กลับมาอีกครั้งนะฮะกับการเปิดกล่องดูข้างในนะครับ ยังไม่มีการประกอบนะฮะกับ30 minute mission นะฮะ spinatio sengoku type นะฮะ ตอนแรก นึกว่าราคามันจะสูงเรื่อยๆแล้วปรากฏว่าโอเคมันกลับมาใหม่ ตอนแรกราคาเกือบ700ตอนนี้กลับมาอีกรอบนะฮะไม่รู้ไม่น่าใช่ restock เนาะ โอเคอันนี้ผมถูกใจตรงที่ว่ามันเป็นชุดซามูไรนี่แหละนะ ด้านในด้านเกาะก็จะเหมือนเดิมนะฮะคนตัวใส่จะเป็นเหมือนเดิมแล้วก็ใส่เกาะเข้าไปนะฮะ มีมือ action ประมาณ3มือนะครับตัวนี้เป็น number ตัวที่30 33นะฮะซึ่ง ผมเลือกเก็บแค่บางตัวไม่ได้เก็บทุกตัวนะฮะโอเคเรามาดูของด้านในกันนะครับ สิ่งที่อยู่ด้านในนะฮะก็จะมีตัว ชุดข้อต่อจอยนะฮะ2ตัวเกาะจะเป็นสีดำนะฮะ แล้วก็ ชุดขา1 2 3 4 5 6 7มีประมาณ7ตัว7ชิ้นแล้วก็นี่ก็จะเป็นคู่มือการประกอบ ผมเก็บไม่กี่ตัวนะก็ อันนี้2ตัวนี้ไม่ได้เก็บ ก็จะมีตัวมีไนท์มีไอโอเยอะแยะเลยอ่ะเดี๋ยวดูลิงก์ถ่ายคลิปแล้วกัน นี่ก็เป็นคู่มือการประกอบนะฮะตัวนี้จะได้ดาบซามูไรมานะฮะ มานี้ ประกอบไม่ยาก เน้น รู้สึกซีรีส์30 Mission จะเป็นการสามารถเอาหุ่นแต่ละตัวมาโมได้เนาะ ก็จะเป็นชุดเกราะมี part เสริมด้วยนะ นี้ แล้วก็ ซื้อเบิร์นได้ด้วยเวอร์ชัน3 Customize of GSUO อ๋อก็ สามารถซื้อ option สมมติว่าไอเซงโกคุก็สามารถซื้อ double เกราะมาใส่ได้ เนี่ยซ้ายขวาเหมือนกันเลย โอเคครับก็มีประมาณนี้นะฮะการต่อไม่ง่ายๆนะฮะชุดข้อต่อมีไม่เยอะ โอเค คลิปนี้ยังไม่จบ ขอเก็บก่อนเมื่อกี้เช็คแผงแล้วแผงครบ นะครับ ชุดนี้ผมซื้อ part เสริมมาด้วยเพราะว่าชอบมาก ตัว part เสริมนะฮะของเซนโกคุ option part set 4เซนโกคุ armor นะฮะ ตัวนี้มีอะไรบ้างก็จะมีหน้ากาก2อันนะฮะแล้วก็ คล้ายๆเหมือนโล่มังกรแล้วก็ตัวมือโซ่ ยืดได้ ตัว option part จะเป็นแบบนี้ นะ โอเคเปิดดูด้านในกันนะครับว่ามีอะไรบ้างข้างในก็นี่ไงเกราะ armor ชุดเกราะเท่อยู่นะ นี่ มี2ชิ้นแล้วก็3สีนะฮะหมวก แล้วก็หน้ากากซามูไร นี่ก็น่าจะเป็นเกาะ โลหัวมังกรเนี่ยที่ผมเคยบอกเท่มากเนี่ยหัวมังกร จริงๆจริงๆไม่ต้องตัดเส้นเนาะทำสีไม่ต้องตัดเส้น ก็สวยอยู่นะชุดเกราะมันเนี่ย โอเคครับนี่ก็คู่มือกันต่อนะฮะ ในตัว option part หน้ากากเปลี่ยนได้นะแล้วก็ มีหัวมังกรที่ผมบอกนี่ หัวมังกรใส่แทน หัวหลักได้ด้วยดูดิ แต่ดูแล้วไม่น่าเท่น่าจะควรเป็นเกาะมือน่าจะเท่กว่า โอเคครับอันนี้ก็มือยืดได้นะฮะ อุ้ยเจ๋งอ่ะ น่าสนใจ อย่าประกอบแล้วสิ เดี๋ยวประกอบไปเป็นคลิปหน้านะฮะอันนี้แค่ให้ดูของด้านใน เป็นตัวเลือกในการที่คนสำหรับคนที่ลังเลว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อนะฮะก็ ถือว่าสวยนะ แต่ระวังอย่างเดียวข้อควรระวังในการซื้อชุดนี้ก็คือระวังงอก แค่นั้นเอง ตอนแรกผมกะจะซื้อตัวไนท์ไทอย่างเดียวนะครับกลายเป็นว่าซื้อมาเรื่อยๆเลยนะครับ สวยๆทั้งนั้นเลย โอเคคลิปนี้มีความยาวเพียงเท่านี้นะฮะชอบถูกใจกดติดตามนะครับแล้วก็ขอบคุณสปอนเซอร์อย่างไวรัส mini4wd นะฮะ ร้านนี้จำหน่ายแค่อะไหล่รถทามิยาและตัวรถทามิยานะครับไม่มีหุ่นโมเดล กันดั้มนะฮะ ใครที่อยากย้อนยุคในวัยแบบว่าสมัย Let and Go สมัยแดดก็ลองเข้าไปดูไปเลือกซื้อเลือกช็อปได้นะครับผม ขอบคุณที่ติดตามนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ